บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
สวัสดิการจากทางภาครัฐในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นของขวัญส่งท้ายปีจากทางรัฐบาลมอบให้กับพี่น้องประชาชนนะคะ สูงสุดอยู่ที่ สามพัน บาทเลยค่ะคุณผู้ชม ใครรับสิทธิ์อย่างไรแบบไหน วันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตาม ล่าสุดนะคะ แปด สิทธิ์นี้หากนำวงเงินมารวมกันค่ะ สามพันสามร้อยเก้าสิบห้า บาท และผู้สูงอายุนะคะ ลุ้นเพิ่มสวัสดิการจากทางภาครัฐ เดินหน้าโครงการคนละครึ่งในเฟสที่สอง เพิ่มเงินเพิ่มเติมอีกนะคะ ในส่วนของกลุ่มผู้สูงอายุแล้วก็ผู้พิการเป็นเงินพิเศษ ใครบ้างได้รับสิทธิ์ ใครบ้างอยู่กลุ่มไหน ตรวจสอบเช็คสิทธิ์ไปพร้อมๆกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชน คนไทยทุกคนทั่วประเทศนะคะ วันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปอัปเดตตารางสวัสดิการจากทางภาครัฐ รับวงเงินอะไรบ้างภายในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โอนไวค่ะคุณผู้ชม และที่สำคัญเพิ่มสิทธิ์ให้กับพี่น้องประชาชนด้วย และ แปด รายการนะคะ และในส่วนของกลุ่มผู้สูงอายุมีข่าวดีค่ะคุณผู้ชมอัปเดตข้อมูลข่าวสารในวันที่ หนึ่ง ธันวาคมเริ่มกันเลยนะคะสำหรับวงเงินรูดซื้อสินค้า อุปโภคบริโภคโอนไวจ่ายจริงค่ะ จากกรมบัญชีกลางเพิ่มอีกหนึ่งสิทธิ์ แปดร้อยห้าสิบ บาท ปกติวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคจะได้รับอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวงเงินรูดซื้อสินค้าค่ะ สามร้อย บาท ส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม แปดสิบ บาทนาน สาม เดือน ค่ารถโดยสารประจำทาง เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็ลดภาระค่าน้ำค่าไฟนะคะ รวมไปถึงการเติมเงินเข้าไปอีก แปดร้อยห้าสิบ บาท ให้ใช้จ่ายผ่านร้านค้าธงฟ้าประชารัฐค่ะคุณผู้ชม รวมสิทธิ์ในการใช้จ่ายนะคะ ไม่สามารถกดเป็นเงินสดถอนเป็นเงินสดออกมาใช้ได้อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ใช้จ่ายผ่านร้านค้าธงฟ้าประชารัฐได้เลย ร่วมแสดงความยินดีด้วยนะคะและนอกจากนี้ค่ะ พี่น้องเกษตรกรชาวนาที่ยังคงไม่ได้รับการจ่ายเงินชดเชยไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะคะสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีที่มีการจ่ายเงินแล้วก็ส่งข้อมูลจากกรมส่งเสริมการเกษตรเพิ่มเติมค่ะคุณผู้ชมสำหรับเดือนพฤศจิกายนครั้งที่หนึ่งมีการตัดข้อมูลไปเมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนแล้วก็ส่งข้อมูลไปแล้วในวันที่ สิบ พฤศจิกายนแล้วก็ครั้งที่สองนะคะจะมีการตัดข้อมูล ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนแล้วก็ส่งข้อมูลไปเมื่อวานที่ผ่านมาค่ะ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่วนแผนตารางการจ่ายเงินกรมส่งเสริมจะส่งข้อมูลให้กับทางธนาคารธกสสำหรับเกษตรกรชาวนาที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาท ซึ่งรอบการจ่ายจะตรงกับวันที่ สาม ธันวาคม และวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ เพราะฉะนั้นค่ะในเดือนธันวาคมนี้พี่น้องเกษตรกรชาวนารอรับการโอนเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาท ใครยังคงไม่ได้รับการโอนเงินตรวจสอบเช็คสิทธิ์การโอนเงินแล้วก็สถานะในการส่งข้อมูลจากทางธนาคารธกสได้เลยนะคะ ยินดีด้วยค่ะ นอกจากนี้ค่ะในวันที่ เก้า พฤศจิกายนเลื่อนจ่ายเงินให้เร็วขึ้นสำหรับ สาม กลุ่มเปราะบางเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุผู้พิการและก็เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดยังคงได้รับสิทธิ์แบบขั้นบันไดผู้สูงอายุยังคงได้รับสิทธิ์อยู่ที่ หกร้อยถึงหนึ่งพัน บาทตามเกณฑ์อายุผู้พิการแบ่งออกเป็น สอง กลุ่มอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีรับอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปรับอยู่ที่ แปดร้อย บาทแล้วก็ถ้าหากท่านเป็นผู้พิการที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรับเพิ่มอีกนะคะ สองร้อย บาทรวมในเดือนธันวาคมค่ะคุณผู้ชมก็จะได้รับอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทค่ะแล้วก็เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดนะคะในวันที่ เก้า ธันวาคมเลื่อนจ่ายเงินให้เร็วขึ้นรับอยู่ที่ หกร้อย บาทค่ะเพราะฉะนั้นการจ่ายเงินนะคะในส่วนของกลุ่มเปราะบางค่ะเบี้ยยังชีพในส่วนของกลุ่มผู้สูงอายุผู้พิการแล้วก็เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดเลื่อนจ่ายเงินให้เร็วขึ้นค่ะยินดีด้วยนะคะส่วนวันที่ สิบห้า ธันวาคมค่ะจะเป็นการจ่ายเงินพี่น้องประชาชนในกลุ่มอสมและอสสทั่วประเทศ สองพัน บาทโอนตรงเข้าบัญชีค่ะและในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนไร่ละ หนึ่งพัน บาทรอบเก็บตกครั้งที่สามสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินแล้วก็มีแผนการส่งข้อมูลให้กับทางธนาคารธกสจากกรมส่งเสริมการเกษตรค่ะตามมาด้วยเลื่อนจ่ายเงินให้เร็วขึ้นสำหรับเงินเพิ่มเบี้ยผู้พิการ สองร้อย บาทในวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะส่วนเงินพิเศษยังคงจ่ายเงินอย่างต่อเนื่องในส่วนของเงินในกลุ่มผู้ที่อยู่ในส่วนของผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอายุ หกสิบ ปีนะคะสำหรับผู้สูงอายุค่ะในกลุ่มผู้มีรายได้น้อยเงินสงเคราะห์ในกลุ่มผู้มีรายได้น้อยจ่ายย้อนหลังนะคะเดือนละหนึ่งร้อยบาทตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รอบการโอนซ้ำจะโอนเดือนสุดท้ายแล้วนะคะในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้อย่าลืมตรวจสอบเช็คสิทธิ์ผูกบัญชีพร้อมเพย์ให้เรียบร้อยเตรียมความพร้อมในการรับการโอนเงินค่ะและนอกจากนี้ค่ะโค้งสุดท้ายในการจ่ายเงินสำหรับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ป้ายแดงทุกๆท่านคุณพ่อคุณแม่ทุกๆคนที่ได้รับเงินสงเคราะห์บุตรในส่วนของทางสำนักงานประกันสังคมนะคะ หนึ่งพัน บาทต่อบุตรหนึ่งคนคราวละไม่เกินสามคนส่งเงินสมทบครบ สิบสอง เดือนภายในระยะเวลา สามสิบหก เดือนค่ะก็จะได้รับการจ่ายเงินเงินสงเคราะห์บุตรในกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม และมาตรา สามสิบเก้า ในวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะนี่แหละค่ะคือตารางการจ่ายเงินทั้งหมดที่นันนำมาฝากคุณผู้ชมสำหรับเดือนธันวาคมใครอยู่ในกลุ่มไหนรับสิทธิสวัสดิการอะไรบ้างเริ่มแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้ค่ะและนอกจากนี้ความคืบหน้าในการเดินหน้าลงทะเบียนทำบัตรคนจนแล้วก็โครงการคนละครึ่งพาร์ทมีแน่นอนค่ะเกิดขึ้นภายในเดือนธันวาคมแล้วก็สามารถใช้จ่ายในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก่อนการยุบสภาค่ะนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากนะคะคลิปนี้นาลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ